มาเบิงสาวเลาวพี่น้องเนาะมาเบิงสาวหล้ากับจากไช่มาเห็ดกีนมาเบิงวิธีการพี่น้องวิธีการสาวลาาใส่ชีวิเนะพี่น้องหลังจากกลับมาบ้านเนาะอยู่ให้ย่าพี่น้องมันคือลำหน้าเนาะเดินน้ำอายพี่น้องติดขู่ก็เดือดแต่แก่ ตั้งใจเสียดเมนูยังเดียวันี้ตามู่ตาแกนขู่ตามแกนมาคงนี่แบบนู้นนเนี่ยเสียดแต่ว่าจะตีขี้วันหนึ่งมันบาเลยบรรยากาศที่ไหนับไปับ้า บ่มีบักหนาเอาด้นี่ีอยู่ยังอยู่เออันเด้อันเด้บักนาอ๋อเห็นลบ่อสมกันอนาถาเแบบาสดูหลานมยังเอาปกงพ่อน่ะบ่กดอยู่แค่นีาลวาบ่้าะดงันางเดี๋ยว ไล่อยู่ตรงนี้พ่อิ่ะลุนกเลเนาะีม่เห็นอ่นนแมาสีตเมันจะเป็นพ่อใชไหมยายเลวกมันีไมเนาะัดกสี่หาสี่ห้านมาไลาเองอยก็สี่ห้ากง้นแร้กเงินเตบ้ยเนาะไม่าแลงวช้อเสบายเบ้แล้วก็ตามอยู่ในบ้านป๋ โอ้มาคุ้งกันเนาะสาธุโอ้หน่อยแน่นแน่เน้อไอ้ังจันนะมาคุ้งกัสาธุอันีเนใส่กระเือนหนมใส่รแใส่ไปด้วยใส่ไปทมดน่กจันตัมจมีอย่านี้ดีย่านีคบในตั่าโคเบื้อางนของคบน่องะกอนยูบอนอน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để đấy, ui <laughs> thấy những video hấp dẫn thằng โอ้ปิ่งปิ่งปลาใหม่แล้วเฮ้ยตอเซตไปเนี่ยเขละเดี๋ยวมันดีก็ที่ช่ต้ตาดอกก็ได้เอาย่งไง่ยนากระปุ่น่ไหม่นะน่ากระปุ่นวะ ปลางยังนี่ปลาแดไข่ะนี่เออปลางไข่โอ้ปลางไข่ไปลองเยอปลาแดไข่แต่อยู่ลาวน้ำปลาลาต้มสุกปรุงรสปลดงปล้ขายดีเลยนี่เนาะองป่าสใจเนาะคนลาวนิยมใส่เลย่น้องแววนี้ส่วนาไมีแต่ใส่แบบนี้เด้อปลาสใจจะได้เมืนลําหมนล่ออตน้อยว่าปลาสใจอาะ

โอ้ปืนยังปะเก่งก็มีเนาะสรงไปไงอ๋อก็มีอุปสรรคแล้ก็ประเไทยแ่ก็เจดไปอุปสรรคเไปกันไอันนี้กรนาเนาะมกมเล่ยัได้ที่าร้ยโอ้มีหดปืนในขี้ไผ่เนาะ ปืนย e ังปืนแกบบ่แต่วามันระเบิดได้พี่น้องวุ้นมาเดินพอแล้ววุนะเจิดมั้ะฮิไม่หิ้วใหม่ ยังก็ไใช้ไปหีบหนำด้นั่หีเลยโอ้ันี้หีจะได้หนันมาพอกดหมอเฮ้ยอย่างนั้นวยนไปหีพ่อหอกพอแล้วตาเอ้าเจตหมักบมักแอาแขนกดใจสั่งคนยินสั คนใส่เย็นคนเย็นใส่ใช่เล่ใส่เลยใส่เด้กับไายอันนี้ป้าขะอแไร่เ่ยเ้อเลยเนาะขอมันร้ายลเอาไว้สตสแกงมันอาเตบน้ำหมวยหมเปลือนะเอาเอาแงมาไอ้น้อยงมาโอ้ร้องขาด Ơ, mà... ừ, ừ. à, ừ, ừ. ừ, cứ để đấy mà Nó đang ở đây Nó đang ở đây Ông ơi, sao Xúc kìa nó Vớt xuống Bóp thay lên Bóp này, lên này Để nó khắp có Cố gắng chế thượt ra không thôi Kìm nó lắm, mạnh Đang lẹo thường kìm nó như thế Một lần cái máy quay như đấy này ว่าอีกทีเนาะแม่พ่อยพ่อเขาตักดีเดยินนะใช่ไหมมันหอันีนะมันหอันีนะปุมองความเลย

เยอเลยคุยังวะเออจเห็นแล้วไ่านที่เลยเจ็ดเมนูยังมั้ยเจ็ดเมนูยังเกิดแปงเป็เกิดแป้งน้องพี่น้องพาเวิงตาเห็ดกิ้มลั้ยทางจากเพิ่งกลับมาจากไทยนะเป็นยัง่ะฮะน้ำมันดวกหวน้ำดวกคอยเลย เป็นเห็ดมีนูเรือแปงมนเปีนไรซัพพอนึ่งไเหอวี้อันี้ยไอจัดมาไอจเยก่าเบ้องตาเห็ดกินเด้พี่เรองี่เรเป็นกระดังงเียมเกียมบัตรุดีบบัตรุดิบพี่อรใส่เบสคอยบอกแล้วเดี๋ยวผมไปส่งได้ยุ่ยเ่ย เออเป็นยังไงคอยปยไปย่ไยเช็คห้ด้่เดีวเ็นยาเจี <t ell: <t ell> ๊ยงนาว่้เมียงเที่ยแล้วบมีเที่ยงมาดูใส่เทียงกันโต๊ะก่มี่พไม่มีพี่พมีพี่คมนนี่อจัเลยเขากระปนี่ก่อย่เส้มไทนยกรเีเดี๋ยวไปชิ มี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 มมีมีมมีมีีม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 ีีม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 ี มึงทามงกูมีตัมึงกองอเยอะกันนะกาแง่หนี้อี่เคียงมาแต่ว่านี่